โอเคครับทุกคนก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมบอล OnlyB เหมือนเดิมนะครับ ผมก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับ ตัวผ่านตัว raid ตัว Cursed festival นะครับ หรือว่าตัวด่านเอ่อเขาเรียกว่าด่าน อะไรนะ ดาบพิฆาตอสูรนะครับ ก็คือว่าตัวเนี้ยนะครับ ถามว่าทำไมต้องมาสอน เพราะว่าจริงๆนะผมเห็นปัญหาเยอะเว้ยก็คือว่าตอนผมที่ผมไปเล่นนะครับ จับคู่ก็ไม่มีคนเล่นนะครับ หรือว่าจะอื่นใดก็แล้วแต่นะครับ คือคนมาเล่นน้อยนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำแบบตัวที่ต้องใช้นะครับ เช่นแบบอย่างตรงเนี้ยมันจะมีให้แลกสามอย่างใช่ไหมก็คือตัวนี้เป็นกิวทาโร่ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วตัวเนี้ยคือเทนเกนนะครับ ตัวเนี้ยน่าจะเป็น ไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าตัวไหนนะครับ แต่คิดว่าน่าจะน้องของกิวทาโร่นั่นแหละนะครับ คิดว่านะ แล้วก็ตัวเนี้ยผมไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อนะครับสักอันเลยนะครับ ยังไม่ได้ใช้เลยสักอันนะครับ ก็ตัวเนี้ยเป็นด่านที่ผมว่า จะว่าง่ายก็ง่ายครับ แต่ว่ายากก็ยาก แต่ว่าสามผมมาใช้แค่สามตัวในการผ่านนะเว้ยทุกคนเล่นง่ายมากๆนะครับ สำหรับตัวที่ผมแนะนำนะ ผมแนะนำเลยว่า เป็นตัวติดเลือดตัวใหม่นะครับ เพราะหนึ่งคือวงกว้างนะครับ แล้วผมไม่ได้อัพเลยนะ ตัวนี้ไม่ได้อัพนะครับ จะไปเน้นทางตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้ามี relic ก็จะดีนะครับ relic ของตัวมันเองนะครับ ก็คือใช้ตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไออันเนี้ย อ่าถึงนะผมหาให้ดูก่อน มันคือตัวอะไรวะ <laughs> ผมลืม ผมหาให้ดูให้ทุกคนดูก่อนนะครับ มันจะเป็นอันสีขาวๆอ่ะ เออหาไม่เจอว่ะนี่นะครับ นี่นี่นี่ relic นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้สิบอันนะครับ ในการแลกซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรง่ายนะ หาง่ายมาก ไปหาหาก็เกาะเอาแป๊บๆก็ได้แล้วนะครับ ก็คือถ้ามีเรามี relic ของตัวมันเองเนี่ยนะครับ โอกาส critical อ่ะมันจะเยอะเว้ยทุกคนแบบอาจจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนผมก็ได้นะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยตัวมันเองก็ขีห้าสิบอยู่แล้วไง ถ้ามี relic เข้าไปอีกเนี่ยมันก็บวกทั้ง damage นะครับ แล้วก็บวก critical เยอะมากๆนะทุกคน เออ ก็ตรงเนี้ยก็จะดีนะครับ ผมมาเน้นไปตัวนี้นะครับ หรือว่าทุกคนจะมีตัว หลักตัวอื่นที่ damage เยอะหรือมี unique อะไรเงี้ยก็จะผ่านง่ายกว่าเดิมนะครับ แต่อย่างตัวผมเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะอ่ะตัวนี้ ผมจะแนะนำเป็นรายตัวนะครับ อย่างตัวเนี้ย ตัว ตัวรับตัวใหม่นะครับ ก็คือมีแค่ relic นะครับ แล้วก็มี God Speed นะ แค่นี้นะครับ แล้วก็ stat ก็ Full A นะครับ Full A บวก อีกตัวหนึ่งก็ stat A ลบ A บวก A นะครับ แล้วก็ไม่มี relic ด้วยนะ แล้วก็ มี buff เป็นแค่ระยะหนึ่งแค่นั้นนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มี golden นะครับ เออเป็น ซี อี โอ ถามว่าทำไมถึงเลือก ซี อี โอ ไป ก็คือมันมีเหตุผลนะครับ ก็คือ ซี อี โอ เนี่ยมันจะช่วยเราในการผ่านด่านอะคือมันมันอัพแค่แบบเล็กๆน้อยๆได้ใช่ไหม แต่บูมาครับ มันต้องอัพแบบตึงๆ คือมันต้องอัพแบบทีนึงสี่ห้าพันหมื่นนึง ซึ่งแบบผมว่ามันเยอะไปนะครับ บางทีเราไม่ต้องการขนาดนั้น อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูเลยนะครับ เราพูดกันมาเยอะแล้วนะทำให้ดูเลยนะว่าประมาณไหนนะ ก็อย่างนี้เราเข้าไปใช่ไหม ผมจะ ผมอาจจะไม่เข้าด่านอื่นนะครับ เพราะด่านอื่นนะมันจะมีตัวบินนะครับ แต่ว่าถ้าอย่างด่านที่สี่เนี่ยจะไม่มีตัวบินนะครับ เราจะเข้าไปโคตรจะง่ายนะเล่นให้ดูนะครับ โอเคครับทุกคนพอเรามาถึงตรงนี้ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวผมต้องวางผมจะวางแค่ตรงนี้นะครับแค่แค่ส่วนตรงนี้นะ แค่ส่วนตรงนี้นะครับผมจะวางก็คือเป็นนี่ตรงหนึ่งอันสองอันสามอันนะเดี๋ยวจะรอดูนะเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะประมาณไหนนะครับมาถึงให้ระวังตัวเงินก่อนเลยนะครับแล้วก็ รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมันจะเดินมาแล้วนะครับไม่ต้องกังวล วางไปก่อน <laughs> วางไปก่อนนะครับเพราะเราตัวตัวแรกเนี่ยที่เราจะวางคือเราจะวางประมาณเสาที่สองตรงเนี้ยนะครับเราให้วางชิดๆมุมตรงนี้ไว้นะครับ นี่พอวางเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันจะครอบเนี่ยให้เรามาดูนะครับเนี่ยมันจะครอบแค่ส่วนนี้นะส่วนแรก ให้มันตีไปก่อนนะครับ เราให้เรามาวางตัวเงินตัวที่สองก่อนเลยเอ้ยตัวที่สามก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเงินเนี่ยยิ่งเรามีเยอะเท่าไหร่นะครับมันยิ่งดีนะครับ มันยิ่งช่วยให้เราแบบอ่ะพอมาอย่างนี้ใช่ไหม ให้เราวางตัวที่สามนะครับตรงกลางตรงนี้พยายามให้ชิดๆมุมหน่อยนะครับเนี่ยเพราะว่าตัวตัวเนี้ยจะช่วยตีนะครับถ้ามันหลุดมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วตัวที่สี่นะครับเอ้ยตัวที่สามเออนะครับให้วางชิดขอบตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยวงมันจะ support กันพอดีเห็นปะ เออพอหลุดมาข้างหลังมันจะช่วยตีได้อ่าประมาณนี้นะครับเราก็อัพตัวเงินไปเลยยาวๆนะถ้าอัพ ถ้าอัพตัวหลักได้เนี่ยก็อัพตัวหลักไปก่อนนะครับแล้วถ้าสมมติเงินมันเหลือจริงๆเนี่ยให้มาอัพตัวรองนะ ตรงเนี้ยมันยังผ่านง่ายนะครับก็ปล่อยไปก่อน หรือว่าถ้าใครกังวลเนี่ยให้วางตรงนี้ช่วยครับ วางประมาณชิดๆกันก็ได้ครับเนี่ยมันจะมันจะช่วยกันพอดี วางไว้หนึ่งตัวก็ได้นะครับก็ปล่อย ก็อัพไปเลยนะครับไม่ยากไม่ยาก ผ่านได้ชิวๆนะครับผ่านชิวๆแต่ว่าถ้ากดดันตัวเองอะถ้าสมมติว่าเอ่อมันรู้สึกว่าเฮ้ยผมไม่ผ่านแน่เลยพี่นะครับให้อัพสามครับก็คือเก็บเงินแป๊บนึงนะครับ เนี่ยประมาณ wave ประมาณเจ็ดเนี่ยให้อัพตัวกลางนะครับเนี่ยมันเริ่มไม่ไหวแล้วใช่ปะมันเริ่มมันเริ่มถี่แล้วใช่ไหม ให้มาอัพตัวกลางครับเพราะว่าฮิตคือตัวเนี้ยมันข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันตีหนึ่งฮิตนะครับ ทำให้เอ่อ damage มันไม่พอนะครับแล้วการที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยมันตีได้น้อยนะครับ แต่ว่าวงมันก็คือโอเคใช่ไหมให้เราอัพไปหนึ่งสองไปก่อนนะมันจะเริ่มช่วยตีตัวอื่นแล้วนะครับตัวนี้ก็จะช่วยตีตัวนี้ก็จะช่วยตีไหม อันนี้ผมอัพแค่นี้นะครับไม่ได้อัพเยอะเท่าไหร่ ปะมันจะเริ่มไหวนะครับเราก็มาอัพตัวเงินของเราปกติต่อเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็จะช่วย burn ด้วยนะครับเรื่อยๆหรือว่าถ้าเราคิดว่าไม่มั่นใจจริงๆผมกลัวพี่ตัวผมไม่ค่อยโหดนะครับให้วางหลายๆเน้นเน้นวางหลายตัวไปก่อนในช่วงแรกนะครับก็คือไอเนี้ยวางหลายๆตัวก็ได้สักสี่ตัวก็ได้ช่วยตัดโล่เอยช่วยอะไรเอยหลายๆอย่างนะครับ เห็นปะอันเนี้ยมันยังไม่สามฮิตนะครับอัพให้มันสามฮิตก่อนแล้วก็ปล่อยยาวๆเลยที่เหลือก็มาอัพตัวเงินก่อนนะครับ แต่จริงๆถามว่าต้องอัพตันไหมจริงผมผมไม่ค่อยแนะนำให้อัพตันทุกตัวนะแต่ถ้ามันแบบไม่เกินสัก wave สิบเอ็ด สิบสองอะ อัพตันได้ก็อัพตันครับถ้าอัพตันไม่ได้ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่ายังไงมันผ่านอยู่แล้วด้วย damage มันตอนเนี้ย ยังไงก็ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแค่ เอาชัวร์ make sure เฉยๆนะครับ ไหมแค่นี้ก็เริ่มไหวแล้วใช่ปะแต่มันจะอีกพักหนึ่งมันจะเริ่มไม่ไหว เออ อ่า จริงๆอ่ะประมาณสองตัวก็พอนะครับถ้าเอาให้ตันนะครับถ้าเอาให้ตันนะ นี่ผมจะเสี่ยงอัพไปเลยนะแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันจะมาเริ่มติดตัวนี้ละตัวนี้ดำเห็นปะ แค่เกาะก็สองแสนแล้ว แค่เกาะก็สองแสนแล้วตีไม่พอนะครับตีไม่พอนะ เริ่มเริ่มจะไม่พอแล้วนะครับต้อง เราต้องเริ่มมาอัพนะครับตัวอื่นแล้วนะครับแต่ว่าเรารออีกขั้นหนึ่งก่อนไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องรีบ <laughs> ไม่ต้องรีบแต่กูก็เดินไปเดินมา <laughs> เริ่มแล้วนะห้าแสนเนี่ยให้เราเอาตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะเป็นด่านสุดท้ายที่เราจะได้เจอนะครับ ไอ้เงินรีบขึ้นดิเว้ย เนี่ยพอมันขึ้นเราอัพสามก่อนนะครับคือไล่ๆอัพสามทีละตัวทีละตัวนะ แล้วตัวเนี้ย ก็มาอัพมันอีกทีหนึ่งนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาเนี่ยมันไหวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยหนึ่งคือพอมันเป็น แอล อี อีกอีกขั้นหนึ่งเนี่ยนะครับวงมันจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็มันจะทำมันจะตีสามฮิตนะครับทำให้ อ่ามันจะเก่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วเราก็มาอัพตัวนี้นะครับ ถ้าใครดูแบบเลื่อนมาใช่ไหมผมจะบอกเลยว่าอัพตัวนี้ก่อนนะครับให้ถึงให้สามก่อนนะแล้วตัวนี้ที่สองแล้วก็ตัวนี้ที่สามนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็คือปล่อยเลยก็ได้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะแล้วเราก็ให้มาวางตัว ตัวจัดเลือดนะครับตรงนี้อีกทีหนึ่ง นี่นะครับแล้วก็วางตรงนี้อีกทีหนึ่งเอ้ยจะหลุดว่ะ เหมือนจะหลุดนะครับเราก็มาอัพตัวนี้ จะเริ่มไม่หลุดแล้วแล้วเรามาอัพตัวนี้เน้นอัพตัวนี้ก่อนนะ เพราะมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว <laughs> ผมเล่นมากไปหน่อย มันก็จะเริ่มช่วยกันตีแล้วล่ะครับแต่ว่า damage มันยังไม่พอนะเพราะว่าเลือดมันเริ่มเยอะแล้ว ทีเนี้ยเราก็ต้องเริ่มอัพ damage แล้วนะครับคือเราจะอัพแค่ถึงขั้นเจ็ดพอนะทุกคนถึงขั้นเจ็ดแล้วปล่อยนะครับปล่อยไปอัพตัวอื่นเรื่อยๆ มันจะเพียงพอพอดิบพอดีนะครับ damage จะไม่มากเกินไม่น้อยเกินแหละ เนี่ยพอ damage นี้เริ่มเริ่มขึ้นแสนเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้เริ่มชิลแล้วนะครับ ปุ๊บตีปุ๊บเริ่มชิลแล้ว แล้วมันจะไปช่วยตีตรงนี้ด้วยนะครับถ้ามันอัพทีหนึ่งมันจะไปช่วยตีตรงนี้ด้วย ช่วยตีราวๆตรงเนี้ยนะครับมันจะไปช่วยตี ทำให้บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกว่าผมเวลร้อยแล้วไง เออ damage อาจจะเยอะนะครับอันนี้เป็นแนวทางนะเออ นี่ไหมปุ๊บพออัพไปครับมันจะมาช่วยตีช่วงโซนนี้นะ แล้วพอเราอัพตัวนี้ตันเสร็จแล้วนะครับให้อัพตรงกลางนะครับไม่ต้องไปอัพตัวนี้นะตัวเนี้ยเอาไว้ตัวสุดท้ายนะครับเพราะว่าตัวเนี้ย มันจะเป็นตัว key หลัก damage เราเว้ยเพราะว่าพอเราอัพไปเรื่อยๆใช่ไหมทุกคนสังเกตให้สังเกตวงนะครับวงมันจะเริ่มท่วมตรงเนี้ยตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ทำ damage เยอะที่สุดนะครับตัวตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำ damage เยอะที่สุด ให้เราเน้นอัพตัวตรงกลางไว้ก่อนนะครับ เริ่มไหวเริ่มไหวชิวเริ่มไหวชิวนะครับจริงๆอะถามว่าตัวเลือดจำเป็นไหมผมบอกเลยว่าจริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเอา make sure ดีกว่านะครับเอาชัวร์ดีกว่า เออแต่ว่าคือ damage มันเกินเกินต้านแล้วนะ จริงไม่จำเป็นก็ได้นะครับแต่ว่าผมเอาชัวร์ไงเออเพราะว่าตัวเนี้ยมันเลือดมันเยอะใช่ไหม เลือดมันห้าแสนนะครับถ้ามันเด้งเลือดทีมันก็ เอาเรื่องอ่ะเออเอาเรื่องนะ ก็เลยแบบเอาชัวร์ดีกว่านะครับ แต่ว่าด่านเนี้ยบอกเลยว่ามันดีตรงที่ว่ามันไม่มีตัวบินนะครับถ้ามันมีตัวบินน่ะมันจะแย่นะครับ เออด่านอื่นๆมันมีตัวบินนะครับผมเลยไม่แนะนำแล้วก็ด่านเนี้ยมันได้เอ่อได้ตัวที่เอาไว้ทำของอ่ะเออค่อนข้างเยอะนะครับประมาณหลักสิบอ่ะเออมันไม่น้อยนะแล้วคือเราไม่เสียเวลานะครับแล้วอย่างคือไม่มีตัวบินด้วยก็ยิ่งดี แต่ผมแนะนำแล้วว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันหาไม่ยากครับที่ผมมาแนะนำตัวสองตัวเนี้ยเพราะอะไรนะครับเพราะมันหาไม่ยาก มันคือตัวใหม่ที่หาไม่ยากเว้ย เออผมเลยแนะนำนะครับแค่นั้นเองนี่เราตัวนี้ให้ตันก่อนนะแล้วเราก็มาอัพตัวนี้ต่อนะครับ ก็จะวนอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวพอถึงท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะสรุปไปอีกทีนะครับว่าเราเอาตัวไหนก่อนนะครับ เห็นไหมผมก็ไม่อัพตัวนี้นะผมปล่อยเลยนะครับอัพได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับเพราะว่ายังไงเงินมันเพียงพออยู่แล้วนะครับเพียงพอสำหรับอัพเอ่อสามตัวให้มันเป็น damage สี่แสนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วยประกอบกับขีที่มันติด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแทบจะติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนะครับมันติดแทบจะทุกรอบอยู่แล้ว ก็เท่ากับว่ามันตีทีนึงอะครับประมาณ แปดแสน ต่อประมาณเท่าไหร่นะอ่าดูประมาณสิบวินะครับ แล้วมันเดินตรงเนี้ยมันต้องโดน สามสี่ รอบอยู่แล้วยังไงก็ชัวร์ยังไงก็ผ่านชัวร์ๆนะครับไม่ผมไม่เคยไม่ผ่านอ่ะเออเอาจริง <laughs> แต่เนี่ยที่ผมที่ผมมาทำสูตรนี้ให้ดูเนี่ยเพราะว่ามันผ่านง่ายครับคือคุณไม่ต้องไปแบบไปลากเล่นอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเออเล่นแบบถ้าตัวแต่ถ้าตัวไม่ถึงจริงๆผมแนะนำว่า ให้เล่นข้างหลังตรงนี้ก็ได้ครับแต่แต่ผมดูสเกลพื้นที่อ่ะทุกคนเข้าใจอารมณ์ผมปะ ถ้าสเกลพื้นที่อ่ะถ้าระยะเราถึงสี่สิบครับตอนอัพเนี่ยผมบอกเลยว่ามาตั้งตรงนี้คุ้มกว่านะครับเพราะว่าวงมันเดินไกลกว่าเห็นปะ แต่ถ้าคุณมาตั้งตรงเนี้ยครับคุณมาตั้งแถวๆตรงเนี้ยมันจะวงมันจะแคบตรงนี้ครับ แล้วถ้ามันหลุดคือมันเข้าบ้านเลยปะไม่มีไม่มีวันแก้ตัวนะครับไม่มีทางแก้ตัวได้แต่อันเนี้ยคือมันแบบปึ้งจบเลยเออ มันง่ายกว่า ใช่ไหม นะครับประมาณนี้ผมเลยแนะนำว่าให้ตั้งตรงนี้นะครับแต่ถามว่าตัว ตัวไอตัวตัดเลือดเนี่ยจำเป็นไหมถ้า ถ้าสมมติ damage ไม่ได้แบบแบบเวลไม่ถึงร้อย damage ผมก็ไม่เยอะพี่ก็ speed ผมก็ไม่มี ผมแนะนำว่าให้ให้มีครับให้ให้ให้เอามาด้วยนะครับให้เอาตัวตัดเลือดมาด้วยแล้วก็อัพมันบ้างนะครับ เอออัพมันด้วย <laughs> ครับ ให้มันแบบได้ช่วย burn damage บ้างอะไรบ้างเพราะว่าตัวตัดเลือดเนี่ยนะครับความสำคัญคือมันตีไกลครับแล้วก็ damage มันก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัดเลือดแรงมาก แรงแบบแรงเลยอะนะครับ เนี่ยมันก็ช่วยเราได้เยอะนะเห็นไหม มันแทบไม่ได้เด้งเลือดเลยอะ แต่ถ้าคิดว่าตัว damage ตึงอยู่แล้วครับ ยังไงก็ไม่ต้องเอามาก็ได้ หรือจะ make sure มาตั้งไว้สักตัวหนึ่งก็ได้ ให้มันช่วยนะครับ ให้มันช่วยแค่ เพราะว่าวงมันใหญ่ใช่ไหมทุกคน วงมาถึงนี่นะครับ ตั้งแค่ตรงนี้พอเนี่ย แต่พยายามตั้งชิดๆขอบก็ได้นะ ชิดจริงๆชิดประมาณนี้เลยก็ได้นะ ชิดประมาณประตูนี้ก็ได้ มันก็จะได้วงประมาณแบบถึงประมาณน่าจะประมาณตรงเนี้ย น่าจะประมาณตรงนี้ ช่วงประมาณโซนนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องตั้งหลายๆตัวนะสำหรับคนขี้เกียจนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> เป็นคนขี้เกียจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมแบบต้องเล่นแบบเป็นสิบรอบเพื่อมาหาของ อีโว อ่ะ ไป อี โว ให้ทุกคนดูอ่ะ ผมก็เล่นจนเบื่อเอาบอกเลย <laughs> เล่นเล่นจนเบื่อไปแล้วอะ เล่นจนต้องหาวิธีที่ทำให้มันแบบตั้งน้อยที่สุดครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ไม่ต้องตั้งเยอะแยะอะไรแบบเรื่อยเปื่อย คีย์หลักเรามีแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ ตัว secret ตัวเนี้ยแทบจะเป็นหนึ่งตัวนะครับ ที่หาได้โคตรจะง่ายในปัจจุบันนะครับ หาได้ง่ายมากๆ คือ <laughs> มันหาง่ายหาง่ายเกินนะครับ ผมก็เลยเอาตัวเนี้ยมาเป็นคีย์หลักให้นะครับ คือตัวมันก็ไม่ได้กากด้วย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนหาก็คือ relic มันนะครับ เพราะ relic มันมีประโยชน์มากๆ พยายามหา relic ให้ได้นะครับ แล้วชีวิตจะดีขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ถ้าจะเป็นตัวหลักของผมไปแล้วนะ ทุกคน เพราะมันโหดจัดไง เออ ผมมีตัว secret เนี่ยคือตัวที่สองของผมนะ เออ ใช้เงินอัพไม่เยอะนะครับ แล้ว damage มันพุ่งด้วย สี่แสนกว่านะครับ ทัน ทันการทันเวลาพอดี แค่แค่มี God Speed เองนะ เออ ไม่ได้วิวนี้มีอะไรอ่ะ ก็ผ่านไหวชิวอ่ะ เออ ไหวชิว เดี๋ยว ก็ปล่อยเลย มีเงินห้าหมื่นแล้ว อัพอะไรดี นี่คือปล่อยเลยครับ ผมลอง ผมลองปล่อยแบบไม่อัพดีกว่า ไม่รู้จะผ่านหรือว่า แต่คิดว่าน่าจะผ่านนะ ไม่น่าจะยากขนาดนั้น ลองแบบไม่อัพเลย มีเงินไม่อัพเลย ปล่อย นี่ก็ตี นี่ตีตัดโล่ไปใช่ไหม ตัวนี้เข้ามาปึ้ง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  เนี่ยยังไม่ทันออกจากหน้าบ้านเลย เนี่ย ตัวนี้ก็มาช่วยตีได้นะครับ หรือว่าตัวนี้ก็มาช่วยตี นี่นะ เลือดบอสสิบห้าล้าน นะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก เพราะว่าหนึ่งตัวเนี่ยมาฟันก็แปดแสนแล้วครับ ปึ้ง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 นะครับ เดินน่าจะถึงประมาณตรงกลางมั้ง ถึงประมาณตรงกลางเนี่ยก็น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ แล้วตัวเนี้ยมันมีติด curse นะครับ ก็คือว่า เออ จะเรียกว่า curse นะวะ เออ curse ก็ได้นะครับ ก็คือว่ามันจะติดแบบทำให้ตีศัตรูแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วยิ่งอันเนี้ยเป็น True Damage ด้วยนะครับ ติด True Damage ด้วย ก็คือแบบแท้ๆเลยอ่ะ เจาะเข้าไปทะลุโล่ทะลุแต่ว่าตัวนี้ไม่มี armor นะครับ เออ ก็ไม่เป็นไร <laughs> ทะลุอยู่แล้ว นี่ไง คิวทาโร่งั้นหรอ แต่มีแค่แขนเดียวนะ ยังไม่โหด ต้องมีสองแขนก่อนถึงจะโหด เอาลุมตี ลุมตี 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 แม้ผมเหลือเงินตั้งหกหมื่นนะเว้ยทุกคน ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ และอย่างคือที่ผมให้ใช้ตัวเนี้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับทุกคน เพราะว่าตัวพวกเนี้ย ถ้าเราฉุกเฉินยังไงเราขายทิ้งได้นะครับ เนี่ยมันขายทิ้งได้ เท่ากับว่าผมมีเงินเจ็ดอีกเจ็ดหมื่นอ่ะ จะทำอะไรก็ได้อ่ะ <laughs> ใช่ไหมเออแบบถ้าเป็นตัวอื่นอ่ะ อ่ะเนี่ยครับ ผ่านแบบไหวชิวนะครับ ผ่านแบบไหวชิวเลยอ่ะผมจะลองออกไปที่ล็อบบี้นะครับแล้วกลับมาให้ดู raid อีกรอบหนึ่งนะครับว่าทำไมผมถึงต้องเป็นด่านนี้นะครับ หรือว่าใครที่มีทีมที่เก่งกว่าคิดว่าเก่งกว่าเงี้ยก็ไม่ก็ก็ดีแล้วครับก็ดีแล้ว <laughs> แต่ว่าหมายถึงว่าแนะนำคนที่เป็นมือใหม่เหมือนผมนะที่ไม่มีแบบ unique ไม่มีอะไรเลยนะครับ เรามีแค่สองตัวที่มันหาง่ายที่สุดณปัจจุบันนะครับก็ถือว่าโอเคละนะครับ อย่างอันเนี้ยที่ผมไม่แนะนำเลยนะก็คือด่านสองด่านเนี้ยเนี่ยด่านสองด่านสามเนี่ยไม่ผมไม่แนะนำเลยพวกหนึ่งสองสามเนี่ย เพราะว่ามันได้น้อยอะเห็นไหมมันจะได้น้อยขึ้นมาเรื่อยๆนะแล้วมันก็เสียเวลาเท่ากันเลยเว้ยทุกคนดูดิผมเสียเวลาสิบนาทีนะครับที่แบบเร็วสุดใช่ไหมสิบนาทีใช่ไหมเออแต่ว่าได้สิบสองถึงสิบแปดนะครับแล้วก็ ข้อดีเลยก็คือว่าตัวด่านเนี้ยนะครับมันไม่มีตัวบินนะครับอย่างผมเคยเล่นด่านเนี้ยมันมีตัวบินนะแต่ตัวเนี้ยด่านนี้ผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าตัวเนี้ยอันเนี้ยมีตัวบิน ซึ่งบอกเลยว่าโคตรแย่นะอันนี้ไม่มีตัวบินนะมันง่ายนะครับเล่นง่ายไม่ต้องแบบอะไรมากมายนะ ก็เลยผมเลยแนะนำเป็นด่านนี้นะครับเดี๋ยวมาทวนอีกรอบนึงนะครับก็คือสรุปท้ายคลิปแล้วนะครับก็คือว่าผมแนะนำนะครับว่าให้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับตัวใหม่ละเอ่ออะไรนะ เม นากูโมะป่ะ ใช่ป่ะนากูโมะเออน่าใช่นะน่าจะนากูโมะนะแล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะครับผมเรียกแม่สาวเลื่อยแล้วกันนะ หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ซี อี โอ หนึ่งตัวแค่นั้นจบ ทุกตัวหาง่ายหมดนะครับ ซี อี โอ หาง่ายนะครับบางคนยังไม่มีบูมาด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าบูมามันหายาก แต่ว่า ซี อี โอ เนี่ยออกบ่อยกว่าบูมาอีกนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย ก็หาง่ายนะครับ ตัวนี้ก็หาง่ายเพราะว่าพอเราผมไม่ค่อยได้เล่นอ่ะประตูผมอ่ะแม่งมีเพิ่มอีกสองประตูแล้วเนี่ย <laughs> ถ้ามันหายากผมจะมีขนาดนี้ได้ไงนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับ ส่วน buff หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลือกให้มันเหมาะสมแล้วกันนะครับถ้าเป็นไปได้อ่ะก็ถ้ามีก็ speed มีอะไรดีกว่านี้ก็ใช้นะครับแต่ถ้ามีไม่ดีกว่านี้ผมแนะนำว่าให้เป็นพวกแบบ เอ่อ ให้มันเป็นพวกลด cooldown ดีกว่านะครับถ้าสำหรับตัวนี้นะ เออแต่ว่าถ้าอย่างตัวเนี้ยนะครับตัวใบเลื่อยเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นระยะดีกว่านะครับเพราะว่าด้วยตัวมันเองที่ระยะมันเยอะโคตรๆอยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นที่ต้องแบบ เอา buff อื่นให้มันนะอะไรประมาณนี้นะครับก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับอยากให้ผมสอน ด่านไหนก็บอกนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้ทุกด่านนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปหามาให้นะครับว่าเออถ้า solo ด่านไหนมันไหวนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำคลิปให้ดูนะครับผมโอเคทุกคนก็จากกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวใครชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันก็น่าจะเป็น อีโว ตัวเนี้ยครับ ตัว Sword Queen นะครับตัวไหนวะไม่เจอ นี่ตัวนี้นะครับซึ่ง อี โว โคตรยาก แบบโคตรยากเลยจริงๆนะครับเออเดี๋ยวเจอกันนะครับตัวนี้เก็บได้นิดนึงแล้วนะครับได้ประมาณเกือบไม่ถึงครึ่งอ่ะแต่ก็พอได้นะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย